ภูมิภาคเอเชียกลาง ภูมิภาคเอเชียกลางเป็นภูมิภาคที่เกิดขึ้นใหม่ เป็นดินแดนของกลุ่มประเทศสาธารณรัฐอิสระ ที่อยู่ทางใต้ของเทือกเขาคอเคซัส และทางตะวันออกของทะเลแคสเปียนที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อพัฒนาการการตั้งถิ่นฐานของประชากร
ที่
ภูมิภาคเอเชียกลางตั้งอยู่ทางตอนเหนือของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีอาณาเขตทางตะวันออกเฉียงเหนือติดกับสหรัฐรัสเซีย ทางตะวันออกเฉียงใต้ติดกับ สาธารณรัฐประชาชนจีน ทางใต้และทางตะวันตกติดกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลักษณะภูมิประเทศของภูมิภาคเอเชียกลางประกอบด้วยเขตที่ราบกว้างใหญ่ตั้งแต่ทางเหนือไล่ไปทางตะวันออกตอนกลาง และสูงขึ้นเรื่อยๆ ทางใต้และทางตะวันตกเขตที่ราบนี้จัดเป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญของภูมิภาค เพราะมีทะเลภายในและแม่น้ำไหลผ่านหลายสาย เช่น ทะเลแคสเปียน แม่น้ำยูรัสไหลลงสู่ทะเลแคสเปียนทางตะวันตก ประชากรที่อาศัยอยู่ในเขตที่ราบ
ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์ เช่น แกะ แพะ โค ม้า ลา ลอ ไก่ เป็นต้น เขตที่สองเป็นเขตที่ราบสูงและเทือกเขา มีเทือกเขาคอเคซัสเป็นเทือกเขาสำคัญ อยู่ทางตะวันตกสุดของภูมิภาค มีปริมาณฝนตกน้อยและมีอากาศหนาวเย็น เขตที่สามเป็นเขตทะเลทราย ซึ่งกระจายอยู่เป็นหย่อมๆ ทั่วภูมิภาค เขตที่สองและสามนี้ มีผู้คนตั้งถิ่นฐานอยู่น้อยเพราะ สภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศไม่เอื้ออำนวย นอกจากนี้ ภูมิภาคเอเชียกลางยังมีที่ตั้งที่เป็นอุปสรรคต่อความเจริญ ทางการค้า เพราะที่ตั้งไม่มีทางออกทะเลที่จะออกสู่มหาสมุทร มีเพียงทะเลแคสเปียน ซึ่งเชื่อมเอเชียกลางกับเอเชียตะวันตกเฉียงใต้เท่านั้น การขนส่งสินค้าต่างๆ จึงไม่สะดวกเมื่อเทียบเท่า กับภูมิภาคอื่นที่มีทางออกทะเลของตน และการที่เอเชียกลางอยู่ห่างไกลจากศูนย์กลางเศรษฐกิจของโลก เช่น ทวีปยุโรป อเมริกาเหนือ เป็นต้น จึงยังไม่มีความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ
พัฒนาการทางประวัติศาสตร์เอเชียกลาง พัฒนาการด้านการเมือง การปกครอง ในอดีตดินแดนเอเชียกลาง เป็นสังคมที่มีการปกครองแบบชนเผ่า ทั้งนี้เพราะสภาพที่ตั้งที่อยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้า ทะเลทราย และเทือกเขา มีเมืองสำคัญที่อยู่บนเส้นทางสายแพรไหม เช่น ซามาร์คันด์ คัชการ์ ต่อมาในต้นคริสตศตวรรษที่ สิบสาม ถูกยึดครองโดยชนเผ่ามองโกลนำโดยเจิ้งกิสข่าน และในปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด เอเชียกลางอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิรัสเซีย เมื่อพรรคคอมมิวนิสต์รัสเซียสถาปนาสหภาพโซเวียตใน ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง พรรคคอมมิวนิสต์อ้างสิทธิ์เหนือดินแดนเอเชียกลางจนถึง ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สหภาพโซเวียตล่มสลาย สาธารณรัฐต่างๆ จึงพากันแยกตัวเป็นเอกราช อยู่ระหว่างทะเลดำและทะเลแคสเปียน ทอดตัวผ่านทางตอนใต้ของรัสเซีย ส่วนที่อยู่ในทวีปยุโรป จอร์เจีย อาเซอร์ไบจาน และอาร์เมเนีย
พัฒนาการด้านเศรษฐกิจ เอเชียกลางในอดีตมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายแพรไหม ต่อมาเมื่อเส้นทางการค้าเปลี่ยนเป็นเส้นทางทางทะเล ความสำคัญของเอเชียกลางด้านเศรษฐกิจจึงลดลง และจากสภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นทุ่งหญ้า ประชาชนจึงประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์ เช่น แกะ แพะ ม้า และทำกสิกรรม เมื่อตกอยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียต รัฐบาลกลางเป็นผู้กำหนดนโยบายเศรษฐกิจและการประกอบอาชีพ ประชาชนส่วนหนึ่งทำกสิกรรม เลี้ยงสัตว์ บางส่วนเป็นแรงงานในโรงงานอุตสาหกรรม เอเชียกลางมีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ ได้แก่ น้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติ ป่าไม้ และแร่ธาตุ ปัจจุบันประเทศในเอเชียกลางที่อยู่ใกล้ทะเลแคสเปียน ได้สร้างท่อขนส่งน้ำมันและแก๊สธรรมชาติเชื่อมกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้